ในที่สุดเราก็ได้เจอกันแล้ว พบกับซุปตะในรายการ Live@G กับช่วงไปด้วยคนดิ
ด้วยคนดิ
ไว้อยู่ใกล้ไปโอ้ตายอ่ะวันนี้อย่างที่บอกที่ไหนมีซุปตาที่นั่นมีซุปตาแล้ววันนี้ขอบอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราคนแรกเนี่ยเป็นซุปตาเรียกว่าผู้คร่ำหวอด
คอมบอด
ในวงการดนตรีมากได้ข่าววันนี้เราเป็นรายการแรกในสุริยะจักรวาลเลยที่จะได้มาดูสตูดิโอของเขากันอ่ะเดี๋ยวตามซุปตาไปนะ บ้านนี้ไม่น่าจะอยู่อะรกมากเลยคุณผู้ชม พี่เคนพี่เคนอยู่ไหมคะพี่เค
อะไรฮะมาตะโกนโวยวายอะไรฮะเนี่ย
วันนี้จะขอเข้าไปดูสตูดิโอของพี่เคนได้ไหมคะ
อ่ะเชิญสิครับ
แล้วขอต้อนรับอย่างเป็นทางการแขกรับเชิญของเราคนแรกวันนี้พี่เคน ZEAL
สวัสดีครับสวัสดีครับแหม จะไม่รู้ได้ไงว่าเป็นรายการกล้องมาสักขนาดนี้
เอาล่ะค่ะเดี๋ยวขอเข้าไปหน่อยนะคะ
เข้ามาเลยไหม ได้ฮะขอดีนิ้วก่อน
โอเค
เออ
อัตโนมือด้วยแหละคุณผู้ชม <laughs>
ไป
ไปอันนี้ห้องอัดใหม่เหรอคะคุณพี่คะอะไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว อืม
ภายในอันนี้อะไรอ่ะพี่เคน
อันนี้อะครับเป็น
เขาเล่นยังไงอ่ะ
แป้นซ้อม
เป็นซ้อม
ใช่
นี่ตอนแรกนึกว่าเล่นอย่างนี้นะ
ก็คือเหมือนตอนทะเลชายหาดปุ๊บเรามีหมาเราก็ไป
อ๋อ มา
ใช่เหรอ
ขอลองได้ไหมฮะขอลอง
อ่ะได้ฮะ
ยังไงนะฮะ
หันให้กล้องหันให้กล้อง นี้ดีกว่าเราทำสิ่งที่ถนัดดีกว่าครับ
ฮะ โอเคค่ะ
เอานี้ไหม
เอานั่งเหรอ
นี่แบบนอนสบายเลยนี่
ขอผ้าห่มด้วยค่ะคุณผู้ชม
เฮ้ยสบายไป
เรามีความฝันว่าเราอยากจะทำห้องอัดในนาน
โอ้ก็พอเป็นศิลปินใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่ามันอยากมีที่ซ้อมก็ฝันว่าวันหนึ่งถ้าเรามีสตูดิโอของเราหรือว่ามีห้องซ้อมกลองของเราเดินลงมาจากห้องนอนเฮ้ยลงมาซ้อมเลยน่าจะดีมันน่าจะพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น
เท่าไหร่แล้ว บอกตรงๆเลยว่า
ครับ
เนี่ยนะคือเคยมีประวัติเล่นกลองนะจะบอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลองยาวนะแล้วก็กลองโทนนี่ก็ ไอ้จะบ้าเหรอเดี๋ยวจะชนจะดูดสิวเซียนฉันหรือไงคนที่จะตีกลองได้ดีจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ครับผมและ ครับ ต้องบอกว่าการเริ่มต้นเริ่มแรกเนี่ยมันน่าเบื่อถ้าเรารักมันหรือว่าชอบมันเนี่ยเราก็จะสามารถแบบ เฮ้ยทำไปไม่ได้แต่ยังไงก็จะทำให้สำเร็จ
อยากกันนั้นเลยพี่เคน
ครับ
ต้องสอนซุปตาแล้วแหละอย่างนี้ได้ไหม
ลองจับ เกือบไอ้อย่างนี้นี่จับอย่างอื่นแล้วแหละ
เอาเหรอ
คอนเซปต์ของมันก็คือว่าทำยังไงให้จับแล้ว สบาย relax คือจับปุ๊บแล้วก็
ไม่
นี่มันสบายไปนะครับอันนี้ไม่ใช่แบ่งไม้เป็น3ส่วนอย่างนี้
สบายไป เอามีดมาค่ะไม่ใช่
ไม่ได้แบ่งขนาดนั้น
ไม่ใช่เหรอ
คือให้ดูด้วยตาแล้วก็พยายามจับส่วนนี้
อ่า อ่า มันก็ไม่ยากนะคุณผู้ชม
เสร็จแล้วคนที่จะฝึกจะเริ่มครับอยากรู้ว่าตัวเองชอบหรือไม่อย่าไปลงทุนกับมันเยอะอย่างน้องๆเนี่ยถ้าเรียนอยู่ในโรงเรียนมีวงโยธวาทิต
อืม อืม
ไปเริ่มจากตรงนั้นไม่ต้องเสียตังค์นี่เราจ่ายค่าเทอมแล้ว
อืม ฝาหม้อเลยก็ตีไปก่อนได้ไหม
ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยลองนี่ครับยางในเวลามันแตก
เออ เออ
ทิ้งทำไมเราเอามาครับเราก็พันอะไรก็ได้ที่มันแข็งๆพวกเก้าอี้ไม้หรืออะไรเงี้ยเอายางนั้นมาพัน
อืม อืม เออ อืม
แล้วก็ตีไปบนนั้นมันจะได้ความเด้งนิดๆคล้ายๆกับกลองอะไรอย่างนั้น
อืม อืม อืมเราก็ต้องค้นหาตัวเองกันไป
บางคนโอ้โหลงไปเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วแบบทิ้งอย่างเงี้ย
อืม
ไม่คุ้ม
อ่ะถ้าใครอยากจะมาใช้สตูดิโอของเราติดต่อยังไงยังไงอะไรยังไงบอกเลยขายของช่วงนี้
อ๋อ ก็ตรงนี้นะครับ Philo Studio เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่ facebook.com นะครับ /PhiloStudioTeam นะครับ
อืม
ยังไงช่วงนี้นะครับก็ขอฝากเพลงเหยียบดาวนะครับซิงเกิล ที่เป็นเพลงเร็ว
ก็วันนี้ช่วงไปด้วยคนดิก็จะต้องขอขอบคุณ
ดีนะต้องดี
ดีดีก็หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าซุปตาจะไปตามใครต้องคอยติดตามชมในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ซุปตากับพี่เคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอักันใหม่นะงวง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 
โอเค คร บ